สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ผมชาริฟเองในวันนี้ผมจะมาเปิดรายการ ถล่มเม้น ครับก็ ผมเข้าไปในแฟนเพจผมก็ พิมพ์คำว่า ใครมีอะไรจะถามก็ถามเข้ามาได้นะครับ โดยโดยแฮชแท็กถล่มเม้นครับ เดี๋ยวเรามาดูคนแรกกันเลยนะครับ กับคนแรกนะครับก็คือ ชาริฟครับ ชาริฟครับเพื่อนผมเองนะครับเขาชอบใช้ชื่อคนอื่นนะครับ ถามเข้ามาว่า ทำไมถึงไม่ลงคลิป แล้วที่ดูอยู่เนี่ย ลงคลิปหรือเปล่าฮะ คิดมั่งจะถามแต่ละคำถามเนี่ย เฮ้ย ต่อไป จาก น้องเกด กนก ถามเข้ามาว่า ถล่มเม้น บอกการลงคลิปหน่อยว่าจะลงคลิปวันไหนบ้าง ผมยังไม่รู้นะครับก็คือผมจะมา ก็อาจจะลงคลิปบางวัน นะครับบางวันบางวัน ต่อไป จากน้อง อุฟุฟวยฟวยฟวยครับ ครับ ถามมาว่าถล่มเม้นน้องมีแฟนยัง พูดถึงเรื่องแฟนเนี่ย เรายังเด็ก ไอ้นี่ก็น่าจะเด็กอุฟุฟวยฟวยฟวยครับ น่าจะเด็กเหมือนกันนะ เฮ้ยไม่ได้เก๋เดดโตอะไรขนาดนั้นเทีย ต่อไป จาก น้อง ตลกตะก้อยหกฉาก อยากรู้ใครคิดชื่อนี่ตลกตะก้อยหกฉากครับถามเข้ามาว่า ทำไมถึงคิดที่จะทำ YouTube ล่ะ เอ้า ถามได้ ผมชอบครับคือผมชอบ ผมชอบ ต่อไปจากน้อง นิชาใจสมุทร นาเซียนะครับน้องนาเซียที่เคยลงคลิปไปก็คือคลิป ตอบคำถาม เล่นเกมตอบคำถาม อี พี หนึ่งกับน้องนาเซียดูคลิปได้ตรงนี้นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ให้ดูสั้นพอ
พบกับผมอีกแล้วผมชาริฟและนี่คือใครชาเซียครับ
ถามเขาว่าถล่มเม้น พี่วิ่งรอบโลกให้ดูหน่อย ได้ท้าอย่างนี้ ง่ายๆครับวิ่งรอบโลกของผมแป๊บนึงครับผมจะวิ่งรอบโลกให้ดูนะครับ นี่คือโลก แล้วผมจะวิ่งมันนะครับ แล้วผมจะจับยังไงดีเนี่ย เออจับอย่างนี้ นี่นี่คือโลก โอ้ยจะบ้าไปแล้วแล้วมันหมุนตัว บ้าไปแล้วมั้งจะมีใครไปวิ่งรอบโลกได้นาเซีย เออ มีคำถามต่อไปอีกไหมนะ คำถามก็ หมด ไปเพียง เท่านี้ก็ คำถามที่หนึ่งก็คือชาลิสครับ ทำไมไม่ลงคลิป ผมก็ตอบไปแล้วนะฮะ ก็ลูกประมาณยูโซ ขอเพลงที่มีงูออกมาหน่อย เออใช่ ขอเพลงที่มีงูออกมา หนึ่ง สองสามจัดมา
Together we can burn this motherfucker down.
เพลงอะไรเพลงที่มีงู เดี๋ยวก็เจองูจริงๆหรอกฟังเพลงนี้ เออในวันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้กับ ถล่ม เม้น ถ้าใครอยากถามเข้ามา ถามใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ ไม่ต้องไปในแฟนเพจอะไรมากมายหรอกนะ ไอ้นั่นก็แค่ผมจะแค่ถามเล่นๆดูนะครับ อี พี ศูนย์นะ อี พี หนึ่งและ อี พี ศูนย์นะ เออ เอาไป อี พี ศูนย์ก็แล้วกัน แล้วอย่าลืมกด ไลค์ กด ไลค์ กด แชร์ กด ซับสไครบ์เพื่อติดตามคลิปใหม่ และอย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะ ก็ จบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เข้ามาเจอกันคลิปใหม่นะ